สุดยอดอีหลีครับพี่น้องสำหรับเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายของบอสโจยมนินทร์กับ เพชรสหรัฐนะครับเพิ่น feat กันนะครับ ผ่านมาแล้ว1ชั่วโมงนะครับนะยอดวิวอยู่ที่102,000เกือบ20,000นะครับโอ้โหสุดยอดครับ1ชั่วโมงนิดๆนะครับ100,000เกือบ20,000วิวแล้วสุดยอดมากมากๆครับแต่บ่าวชนคิดว่าหลังบ้านน่าจะถึง200,000วิวแล้วนะครับแต่หน้าบ้านนี่120,000นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับสำหรับ1ชั่วโมง ที่ผ่านมานะครับตามอีหลาไปติดๆแล้วนะครับนะก็ขอ <laughs> ก็ติดแบบห่างๆแหละพี่น้องบ่ได้ติดปานนั้น แต่เว้าไปก็สิว่าโอ้ยเว้าโพดแท้นะมันบ่ได้เว้าโพดนะครับก็ตามอีหลาไปติดๆแหละพลัง FC ครับสุดยอดพลัง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงพลัง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสุดยอดอีหลีครับนะตอนนี้ก็เพลง พ่อโจ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายก็ มาแรงนะครับมาแรงจะติดหนึ่งในมาแรงไหมจะ ถึง1ล้านวิวใน1วันไหมตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่พลัง FC เนาะครับเนาะ FC แฟนคลับจะสนับสนุนขนาดใดนะครับตัวนี้ พอชนเมืองแล้วสุดยอดครับนะครับสุดยอดหลายๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกับบ่แพ้วคือกันกับไปได้ตลอดตอนนี้ก็เกือบจะ4,300,000วิวแล้วนะครับเนาะสุดยอดมากๆครับผมเมื่อคืนนี้ พอชนเมืองว่าโอ้สิฮอดไอ้ล้านล้านสองล้านสามบ่เด้นะครับเนาะก็เกือบเกือบแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็FC แฟนคลับเพิ่นก็ สู้กันเต็มที่นะครับ จุดหมายของเพิ่นก็คือ10ล้านวิวภายใน1เดือนนะครับเนาะที่เพิ่นนั่นอีกที่เห็นตามกลุ่มต่างๆที่เพิ่นพูดคุยกันนะครับก็ขอให้ได้นะครับพอชนก็ วันหนึ่งก็หลายสิบวิวหลายสิบวิวเหมือนกันนะครับเนาะก็แป๊ะๆลอยพุ่นละนะครับก็ถือว่า ซอยๆกันนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็เฮ็ดให้เห็นเนาะพลัง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพลัง FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ ผู้คนทั่วโลกนะครับที่เพิ่นเห็น การปล่อย MV เพลงออกมา ในครั้งนี้ก็คือจะแปลกกว่า MV ทุก MV ก็คือMV นี้จะมีแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือเป็นคำทับศัพท์ไปเลยนะครับเนาะเอิ้นก็เอิ้นไปเลยจังซี่นะฮักก็ฮักไปเลยจังซี่นะก็เสียให้ฝรั่งนั่นแหละให้ฝรั่งเพิ่นเข้าถึงและให้เพิ่นเว้าได้นะครับก็เป็นผลต่อเนื่องมาจากเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะครับที่ฝรั่งเพิ่นเอาไป reaction หลายแล้วก็เอาไป ทำข่าวหลายแล้วก็ตัวนี้เพิ่นก็สิได้ใช้การแปลภาษาเนาะครับก็เลย เพลงยืนหนึ่งแม่นเขานี่ก็เลยอำนวยความสะดวกให้กับฝรั่งเพิ่นนะชาวต่างชาติเพิ่นให้เพิ่นเข้าถึงเพลงได้ง่ายกว่าได้ง่ายที่สุดนะครับเนาะถือว่าเป็นการปรับรูปแบบในการทำ เพลงในสไตล์ของคาราโอเกะแต่ว่าเป็นเพลงเต็มๆนะครับเนาะก็ให้ฝรั่งฝึกร้องไปนำนะครับ บัดนี้นะครับเนาะมาเว้าถึงเรื่อง เพลงเอิ้นบ่แม่นเอิ้นยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายเนื้อเพลง พ่อชลว่าโอ้เศร้าเศร้าซึ้งกินใจแล้วก็ ฉากสุดท้ายนี่เป็นฉากร้องไห้ แต่ว่าฉากอ้ายเพชรเนี่ยเลาไห้ตั้งแต่ เริ่มๆอยู่แล้วแต่ว่า ช่วงท้ายๆคลิปท้ายๆ MV เนี่ย นางเอกอ๋อมแอ๋มร้องไห้นะครับตัวนี้คือเพิ่นร้องไห้อีหลีเด้อครับเด้อนะครับถ้าผู้ใดได้ไปเบิ่งไลฟ์สดในมื้อเพิ่นถ่าย MV หรือว่าไปเบิ่งในคลิปที่ เพิ่นไปเกาะติดอยู่มื้อนั้นนะครับก็จะเห็นว่า นางเอกอ๋อมแอ๋มร้องไห้อีหลีเพราะว่าเพิ่น มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันตรงกับชีวิตของเพิ่นมันก็เลยเข้าถึงบท นะครับให้ฮ้องไห้อีหลีนะครับส่วนอ้ายเพชรนั่นเลาไห้ตามบทนะครับอินแฮงหลายนะครับบางบทก็เฮ็ดให้ ผู้ชม FC แฟนคลับไห้นำส่วนนางเอกอ๋อมแอ๋มเนี่ย มื้อที่เพิ่นไลฟ์สดมื้อที่ไปถ่าย MV น่ะ พ่อชลก็ไห้นำคือกัน <laughs> โอ้ยเข้าถึงบทนำเพิ่นหลายนะครับซึ้งหลายมาเบิ่งช่วงท้าย MV นะครับ ท้าย MV ที่FC ที่มีน้ำตาคือช่วงท้าย MV ล่ะที่เป็นฉากเอานางเอกอ๋อมแอ๋มร้องไห้เนาะช่วงที่ อ้ายเพชรที่เพิ่นเป็นพระเอกที่บ่สมหวังเนาะเพิ่นไปม้างพิธีพาขวัญ บัดนี้ก็ นางเอกก็ไห้บัดนี้พอแต่เพิ่นคิดได้เพิ่นก็เอาพาขวัญกลับมาคืน <laughs> เอาพาขวัญกลับมาคืนแล้วก็ดึงมือเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ขอโทษ ว่าบัดนี้อ้ายสิบ่มากวนอีกจังต่อไปจังซี้นะครับนี่ก็คือการหักมุมของการถ่าย MV ครั้งนี้ส่วนเนื้อเพลงนะครับเนื้อเพลงนี่โอเคสุดยอดนะครับสุดยอดเข้าถึงอารมณ์เพลงคนร้องก็เข้าถึงอารมณ์เพลง ยิ่งพี่เพชรสหรัฐยิ่งสุดยอดเพราะว่าเพิ่นเป็นระดับปรมาจารย์อยู่แล้วในเรื่องของการ ใส่อารมณ์เพลงเนี่ยในการร้องนะครับ บัดนี้ก็ มาเบิ่งว่าจะถึง 1 ล้านวิวภายใน 1 วันไหมสำหรับเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายแล้วก็อย่าลืมเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเด้อพี่น้อง <laughs> นะครับก็อีหล่าน้อยเพิ่นก็อันนี้อยู่เนาะครับเนาะก็ถือว่า FC เบิ่ง FC แล้วก็เพิ่นก็บ่ถิ่มแน่นอนล่ะเพราะว่าผมไปเบิ่งหลายๆคลิปหลายๆคอมเมนต์ที่อยู่ใน ใต้คลิปของทุกคนนั่นแหละบ่ว่าสิเป็นไลฟ์สดบ่ว่าสิเป็นในคลิปเพิ่นว่าก็อย่าลืมไปอันนี้ของอีหล่าน้อยเด้อจังซี่นะครับเพิ่นก็ไปคอมเมนต์กันก็ทุกคนก็ถือว่าหนักแน่น หนักแน่นแล้วก็มุ่งมั่นนะครับที่จะทำ ความฝันอีหล่าน้อยให้สำเร็จแล้วก็ทุกคนก็ในเมื่อสำเร็จแล้วทุกคนก็จะมีความสุขในการร่วมแรงร่วมใจกันครั้งนี้นะครับทุกคนมีส่วนร่วมนะครับก็ขอ แสดงความยินดีล่วงหน้ากับบอสโจนะครับเด้อท่านติดหนึ่งในมาแรงหรือแต่ว่าที่คุยกันกับอีหล่าน้อยก็คือว่าขอให้ติดหนึ่งในมาแรงหมวดทั่วไปกันแล้วกันก็ได้เพราะนะ หมวดเพลงบ่ติดก็ได้ให้ลูกละให้ลูกเอาไปซะว่าซั่น <laughs> ตัวนี้ก็ดีคือกันนะครับบ่าวชนว่าดีคือหยังดีคือว่าหนึ่งเพิ่นสิบ่ได้อีหล่าสิบ่ได้เสียตำแหน่งนะครับเนาะก็สิได้ยืนหนึ่งยาวๆไปเลยนะครับครบเดือนเลยยิ่งดีครบปีใหม่ปีสงกรานต์ไปเลยยิ่งดีนะครับนี่ก็คือความหวังของ FC เนาะแต่ว่าสิเป็นไปได้หรือเป็นไปบ่ได้ตรงนี้ก็กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ กะอีกอย่างหนึ่งก็คือ1ล้านวิวนะครับ1ล้านวิวกับยืนติดหนึ่งในมาแรงของเพลงยืนหนึ่งแม่นเขานี่ก็คือเพิ่นได้ตกลงกันไว้หลายๆหลายๆคนนะครับท่านฮอดจังซั่นจังซี่นะสิมีรางวัลให้นะครับจังซี่ก็ดีใจนำเพิ่นฮอดบ่ฮอดก็ดีใจนำเพิ่นนะครับถือว่า ทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับในทุกส่วนทุกภาคส่วนนะครับบ่ว่าจะเป็นเนื้อร้องทำนอง ดนตรี MV การตัดต่อการอันนี้ทุกอย่างนะครับถือว่าสุดยอดมากนะครับ ผมไปเห็นใน น้ำเพชรสตูดิโอเพิ่นมาเฮ็ดคลิปนะว่า บอสโจพี่โจให้ทำเพิ่มก็คือทำให้เป็นแปลเป็นทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละคือว่าเพื่อที่จะให้เขาถึง คนต่างชาตินะครับให้เขาถึงเพลงได้ง่ายๆคิดว่าเพลงต่อๆไปน่าจะมีแบบนี้ทุกเพลงคิดว่าจังซั่นนะครับเนาะตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้เข้าถึงชาวต่างชาตินะครับบ่ว่าสิเป็น ผัวหรือว่าหยังก็เป็นครอบครัวเป็นสามีเป็นภรรยาที่เป็นชาวต่างชาติของชาวไทยนะครับหรือว่าเป็นชาวต่างชาติจริงๆตัวนี้ก็ สุดยอดนะครับในการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเข้าถึง ผู้คนนะครับก็ขอขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ ช่วยดูช่วยชมช่วยเชียร์ช่วยแชร์ คลิปเพลง MV เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วก็ เพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายของพ่อโจยมนินทร์แล้วก็พี่เพชรสหรัฐนะครับคลิปนี้พ่อชนลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ